สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาปลูกบักถั่วอยู่แคมคลอง หลังจากน้ำลดลงก็เลยมาปลูกบักถั่ว ตอนนี้น้ำโขงเริ่มลดลงแล้ว มาปลูกบักถั่วอยู่แคมคลอง ตอนนี้ก็ปลูกแล้วแล้วพี่น้อง เลยพาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศ ยามเช้าๆอยู่แคมคลอง นี่คือแม่น้ำคลองหรือว่าแม่น้ำโขง อันนี้ก็ปลูกเสี่ยงเบิ่งซื่อๆพี่น้อง บางทีมันอาจจะขึ้นมาใหม่ มันจะขึ้นมาถ่วมใหม่ ถ้ามันถ่วมใหม่ก็ปลูกใหม่ ถ้ามันบ่ถ่วมก็ได้กินหมากไว มันก็สิเป็นก้อนหมู่เนาะ ก็สิได้กินก่อนหมู่ เพราะว่าแถวแคมคลองเวลาน้ำลดลงแล้วก็สิพากันปลูก พืชผักสวน เฮ็ดปลูกหมากถั่วหมาก ข้าวโพดสาลี ตอนที่มันขึ้นหลายๆบาง สองสามอาทิตย์ก่อนมันสิท่วมเบิดเลยหินแถวนี้ ตอนนี้เริ่มลดลงแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะชมบรรยากาศ ทางเทิง ทางตะฝั่งเนาะ อันนี้อยู่ อยู่แคมน้ำ ลงมาแคมน้ำปลูกบักถั่ว อากาศมื้อนี้ทรงฝนสิตกพี่น้อง น้ำคลองไหลแห้งแห้งพี่น้อง อันนี้อยู่ทางเทิง อยู่เทิงตะฝั่งโขงหรือต่อตะฝั่งของ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะชม ทาง ทางใกล้ๆน้ำคลองทาง ทางฝั่งพุ่นเนาะสิพาไป ต้นหมากหางยูง ต้นบักใหญ่เลยพี่น้อง แต่ละปีก็ลงมาปลูกบักถั่วทุกปีเวลาน้ำลดลงเนาะพี่น้อง ปลูกบักถั่วอยู่แคมคลองนี่มันง่ายแนวหนึ่งพี่น้อง มันบ่ต้องใส่ฝุ่นใส่หยังน้ำลดลงปลูกแล้วมันก็สิงามเอง ฮอดยามเก็บมันเป็นหมากแล้วก็มาเก็บ นี่พี่น้อง บรรยากาศทางเทิง ฝั่งนั้นนะเป็นบ้านบงช่วย อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลประเทศไทย อันนั้นวัดเขาเจ้าเนาะวัดวัดเขาเจ้าอยู่แคมคลอง ก็สิมีพระใหญ่ น้ำลดลงหลายแล้วพี่น้อง ตอนสองสามอาทิตย์ที่แล้ว ต้นต้นลำแซงต้นนี้ น้ำท่วมไปเลย พอหินแถวนี้ก็ท่วมเบิดแต่ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มแปลนแล้ว นี่บอนที่หมอมปลูกถั่วเมื่อกี้นี่ปลูกอยู่แถวนั้นแหละ ปลูกเดือนประมาณเดือนปลายสองเดือน ถ้าน้ำบ่ขึ้นท่วมอีกหอบใหม่ก็ได้เก็บหมากแล้วพี่น้อง มะเขือพุ่ม ปลูกง่ายเด้อปลูกแคมคลองปลูกดินคลองมันสิงามไวต้องใส่ฝุ่นบ่ต้องใส่สารเคมีหยังทั้งนั้น อันนั้นคือเขาเจ้าหาอยู่หากิน หาใส่มองใส่ เบ็ดเนาะ น้ำสิไหลแห้งอยู่ตามอัน แคมหินแบบนี้ มันเป็นแก้งเนาะพี่น้อง อากาศดีพี่น้องยามเช้าเดี๋ยวนี้อากาศดีดี พระเจ้ากำลังคาเพื่อหาป่า ตะเวนยังบ่ขึ้นเลยพี่น้อง ตอนนี้ยังตอนเช้าๆ การหาอยู่หากินของพ่อแม่พี่น้องแถวแคมคลองก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง หาใส่มองใส่เบ็ดตามแคม หินแคมแคมกระน้ำแคมคลองแบบนี้ อันนี้คือซูมเนาะมันสิบ่แจ้งปานใดซูมให้พี่น้องเบิ่ง น้ำคลองไหลแห้ง คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าสบายดี